สวัสดีครับนะครับ วันนี้ ก็จะพามาชมนะครับ รถไฟฟ้า 100% นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เข้ามาในไทย นะครับ รุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น Aion นะครับ ไฟฟ้า 100% เลยนะครับ มาจากจีนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ที่อุดรธานีนะครับ มีแค่ศูนย์เดียวนะครับ มีเจ้าเดียวนะครับ ที่นำเข้ามานะครับสำหรับรุ่น Aion นะครับ ในอุดรนะครับรถไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุด สำหรับ Aion นะครับ ก็จะเข้ามา วางขายที่จังหวัดอุดรนะครับ โชว์รูมอุดรนะครับกำลังจะเปิดใหม่นะครับ ก็มีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Aion Y Plus นะครับ อลิสนะครับผม ตัวอลิสเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 889,900 นะครับผม นะฮะ แล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับ ราคาที่ 995,900 นะครับผมนะครับมี 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือรุ่นพรีเมียมนะครับ สวยงามนะครับ หน้าตาดูดี นะครับ ไฟฟ้า 100% เลยนะครับผมนะครับ ทุกวันนี้รถไฟฟ้านะครับเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เราเยอะมากนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็คือ Aion นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เจ้าใหม่นะครับ รถไฟฟ้าที่จะเข้ามา วันนี้ก็เลยมานำเสนอนะครับ ให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับผมนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็โมเดิร์นนะครับ ออกแบบดีไซน์สไตล์แบบโมเดิร์นนะครับ เป็น 5 ที่นั่งนะครับ สวยงามนะครับ น่ารักเชียวนะครับผมนะครับ หน้าตาของ Aion นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ รถไฟฟ้า ใหม่ล่าสุด นะ สำหรับภายนอกนะครับ สีนี้ก็จะเป็น signature ของ Aion เลยนะครับ เป็นสีเขียวอ่อน นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กของ5แฉกนะครับผมล้อแม็ก นะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะครับผมนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ Aion ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ออปชั่นมาเต็มนะครับผม พวกหน้าจอระบบสัมผัสนะครับ กล้อง 360 องศามีหมดนะครับผม ครับสำหรับ Aion ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หาที่ชาร์จได้ง่ายนะครับ ตามปั๊มปตท.หรือว่าปั๊มทุกปั๊มเกือบทุกปั๊มนะครับ เกือบทุกปั๊มนะครับ มีตู้ชาร์จไฟ เกือบหมดแล้วนะครับ ปั๊มใหญ่ๆนะครับ เลือกซื้อได้นะครับ คนไหนที่ไม่อยาก เล่นรถสันดาปหรือว่ารถน้ำมันนะครับ ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้เป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมด้านในครับผม ด้านในนะครับ ดูหรูหรานะครับ ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็น พรีเมียมนะครับ luxury เลยนะครับผมนะครับหรูหรามากครับผม ครับหน้าจอใหญ่มากครับ หน้าจอของ Aion นะครับ มีหลังคา panoramic นะครับซันรูฟหรือว่า moonroof นะครับผมนะครับ เบาะหนังนะครับ ปรับเบาะด้วยไฟฟ้านะครับ ครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยหน้าจอระบบสัมผัสนะครับ หน้าจอ หน้าปัดนะครับ แล้วก็หน้าจอ ตัวนี้นะครับผม เป็นระบบสัมผัสนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ ดูดีเลยนะครับผม นะครับ ครับที่วางแก้วนะครับ เยอะแยะมากมายครับ ความสะดวกครบครันนะครับ เป็นรถไฟฟ้าต้นแบบมาจากจีนเลยนะครับผม ครับ เป็น signature ของ Aion นะครับ เป็นจุดขายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็สอบถามหรือว่าติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับ มีเจ้าเดียวนะครับในอุดรนะครับผมนะครับ ที่นำเข้ามานะครับ จีนนะครับ ทาง Aion นะครับ ให้ความไว้วางใจนะครับ ที่โชว์รูมอุดรนะครับ ครับ เปิดแล้วนะครับ น่าจะขายอย่างเป็นทางการก็ประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับ Aion อุดรนะครับศูนย์อุดรนะครับ ครบครันนะครับ ทั้งขายบริการนะครับ ซ่อม อะไรนะครับ สำหรับ Aion นะครับผม สนใจก็สอบถามได้นะครับ มีอยู่2รุ่นนะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% ครับผม สวยงามดูดี โดดเด่นสะดุดตาครับผม ดูการดีไซน์ออกแบบนะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับใครสนใจยังไงนะครับ ผมนะครับ Somkid ก็จะหาข้อมูลนะครับ มาตอบคำถามลูกค้านะครับ วันนี้ก็ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับ Somkid Chanel ครับ รถไฟฟ้า 100% Aion นะครับ มาจากจีนนะครับ เจ้าใหม่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ โลโก้ของ Aion ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สวยงามครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สมคิดครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ